พี่อยากฟังเสียงอยากฟังเสียงอ่ะ
แบรนแบรน
พี่ใช่พี่ทำยูทูบป่ะคะ
พวกนายมาขัดจังหวะเราเนี่ย เรากำลังดีลอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นได้เลยครับไม่ต้องสนใจครับขึ้นได้เลย
มันดังอย่างนี้แหละ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motoplaza กันอีกแล้วนะครับและแน่นอนนะครับว่าเอ้ยช่อง Motoplaza ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทุกปีเลยนะตั้งแต่มัธยมปลายม หกอ่ะคลิปสงกรานต์นี่ไม่เคยขาดนะครับแล้วก็เราก็มีคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่มันผุดเข้ามาในหัวเราอีกแล้วนะนั่นก็คือหาสาวกลับบ้าน <laughs> บอกเลยนะทุกคนว่าวันนี้เนี่ยคือ mission ของเราเนี่ยเอาจริงๆว่าทุกคนเราถ่ายไปแล้วเมื่อวานก็คือเมื่อวานเนี่ยเราแบบหาสาวขับแบบวนหาแบบนานมากนะก็มีเข้าไปทักทายบ้างนะครับแต่ว่าเขาไม่สะดวกมาสักคนเลยนะครับดังนั้นเพื่อที่จะสานฝันทุกคนนะครับไม่ได้สานฝันผมนะสานฝันทุกคนวันนี้ผมก็จะไปหาอีกรอบนึงดูซิหน้าตาแบบผมเนี่ยมันจะหาไม่ได้เลยหรอหรือผมใส่หมวกแล้ววันนี้นี่เราเอาออกอีกแล้วนะครับขอฟังเสียงหน่อยหลังจากที่ไม่ได้ขับมานาน โอ้ย ท่อเยแก้วหมดพร้อมลั่นสุดๆคือวันนี้อย่างที่บอกว่า mission ของเราเนี่ยหาสาวหนึ่งคนเนี่ยกลับมากับเราให้ได้ซึ่งอยากจะบอกว่าวันนี้ก็เอา แซด เอ็กซ์ หก ออกมาหลังจากที่เราไม่ได้ขับมาหลายเดือนนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยเดี๋ยว อี พี หน้ามาปีหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขับรถเล่นด้วยอีก อี พี หนึ่งนี่เพราะเรามากับใครนี่หันไปดูเลยเรามากับพี่ไป เอส พี ดี Spider เอ็กซ์ วัน นะครับนี่เรามาด้วยกันนะครับตอนนี้ยังไม่เจอฝึกงานนะฮะจะถ่ายไปก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราออกไปลุยกันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปหาเหยื่อรายใหม่ของเราด้วยกันว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่าเพราะหลังจากที่เมื่อวานเราพลาดไปแล้วก็ที่สำคัญอาจจะไม่ได้เบิ้ลหนักนะทุกคนเพราะว่าดราม่าเยอะนะเราก็จะเลือกที่อาจจะไม่ได้เบิ้ลแต่ถ้าเขามาขอเบิ้ลก็แต่นิดเดียวพอประมาณนี้แล้วกันโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราออกเดินทางไปข้างหน้ากันเลยดีกว่าไปเราจะออกเดินทางไปเล่นน้ำสงกรานต์กันอีกี่นะคะก็คือเดี๋ยววันนี้เนี่ยทุกคนอย่างที่บอกว่า mission ของเราเลยเนี่ยก็คือหาสาวเฮ้ยเมื่อวานก็หาไม่ได้หนึ่งวันแล้วนะเออคุณดูดิแค่ขับไปแป๊บเดียวโอ้โหความร้อนร้อยองศาเลยเหรอน้ำมันเครื่องเข้าได้แล้วนะ ไปครับทุกคนเดี๋ยวลุยกันดีกว่า <laughs> คือถ้าสมมติว่าเสียงมันเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนผมไม่ได้ต่อไมค์นะพอดีใส่กันน้ำเอาไว้ ก็พยายามจะไม่เบิ้ลด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวโดนดราม่านะ อาจจะเบิ้ลแบบนิดนึงน่ารักน่ารักอ่ะทุกคนช่วยผมหาสาวด้วยนะ เฮ้ยเจอจากแบบโผ <laughs> คลองสามนี่เล่นเยอะกันทุกปีนะทุกคน เฮ้ยแต่ยังไม่ค่อยมีคนเบิ้ลนะ ไปต่อค่ะ คือตอนนี้ผมแบบไม่ได้ใจจดใจจ่อในการเล่นน้ำเลยทุกคนผมกำลังหาสาวอยู่ คือตอนนี้เราหาสาวอยู่นะครับทุกคนเราจะหาตัวท็อป โอ้โหนะ โอ้โหเดือดเล่นน้ำเย็น
วันไหนพี่วันไหนสตาร์
มีคนจำเราได้ด้วย เฮ้ยเหงาว่ะผมกลัวว่าวันนี้มันจะไม่ได้สาวนะเนี่ย โอ้โห ตายตาย ผมไม่เบิ้ลนะครับผมไม่เบิ้ลนะ เสียงรถผมมันไม่เพราะ อย่าโดนตีน <laughs> มีแต่คนขอเบิ้ลนะทุกคนแต่ว่า ขออภัยจริงๆทุกคนไม่ได้เบิ้ลเพราะว่าเกรงใจชาวบ้านน่ะ อาจจะเบิ้ลแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะ ปวดมือไปหมดแล้วเนี่ย เยี่ยรถโคตรเยอะอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยร้านนี้น่ารักเฮ้ย เสียดายเขามาสองคนอย่างที่บอกนะทุกคนว่าเราหาเหยื่อที่มาคนเดียวนะ ไปกันต่อไปกันต่อ ว่าแล้ว
บวกสองได้สี่สี่บวกสี่ได้แปดอ่าแต่ถ้าน้องบวกกับพี่พี่จะเอาให้แหลกอ่าแล้วดูไม่แปลกอ่าเธอนี่เยอะไว้แขกอ่าพี่จะเอาให้แหลกอ่าพี่จะเล่นให้แหลกอ่า ชโยอยู่ในฟอขวาซ้ายขวาชโยอยู่ใน
เอ้ยแต่เลยไม่เจอสาวเลยว่ะ ไม่ได้นะ เอาขอบุกหน่อยละกัน
พี่ไปเที่ยวไหนเนี่ย
<laughs>
พี่ใช่พี่ทำยูทูบป่ะคะ
เอาเคยเห็นเหรอ
ใช่หนูดูช่องพี่อยู่
เอาได้เหรอแล้วเราก็
พี่ชอบขับบิ๊กไบค์รับสาวอ่ะ
<laughs> ไปกับพี่ไหมครับ <laughs> ไม่ไกลไม่ไกลอ่าไปไหม
พี่ไปไกลไหมอ่ะ เอ่อ แถวนี้ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวพี่วนอันนี้เพื่อนเราใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่กลับมาส่งใหม่ได้ไหม
ได้ได้ได้
เฮ้ยโอเค
ขอปาดรถได้ไหมพี่
ไม่ได้
เอาไหมอ่ะ
ปาดใจง่ายกว่า
เชียร์ Motoplaza เดี๋ยวผมเจิมให้เจิมให้ พี่อยากฟังเสียงอยากฟังเสียงอ่ะ
แบรนแบรน
พี่พาสาวขึ้นรถได้ได้เหรอ
ไม่เนี่ยกำลังดิวอยู่เนี่ยกำลังดิวอยู่เนี่ย
อะไรใช่เหรอ
พวกนายมาขัดจังหวะเราเนี่ย
ใช่เหรอ
เรากำลังดิวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นได้เลยครับไม่ต้องสนใจครับขึ้นได้เลย
โอ้โห มันดังอย่างนี้แหละ
<laughs> บ๊ายบายน้องชาย ไปครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ เราไปลุยกันดีกว่าเราก็ได้สาวมาแล้วนะครับ mission วันนี้สำเร็จ เฮ้ยเราก็มีสาวนำหน้าอยู่เนี่ย
น้องให้แป้งเหมือนรู้งาน
อันนี้เราชื่ออะไรครับ
ชื่อปาร์ตี้ค่ะแล้วพี่ชื่ออะไรคะ
ปาร์ตี้เหรอ
ใช่ปาร์ตี้
อ๋อปาร์ตี้ พี่ชื่อพิซซ่า
พี่พิซซ่า
ใช่
อร่อยไหมพี่
เฮ้ยทำดีๆนะอันนี้เราอยู่เท่าไหร่แล้วนะ
ยี่สิบค่ะ
เอ้าโอเคได้อยู่
แล้วพี่รับสาวอย่างนี้สาวพี่ไม่ว่าเหรอ
พี่ไม่มีสาว
ใช่ป่ะ
พี่เป็นคนที่แบบว่าเรียบร้อยอ่ะ
โอ้ยสเปคหนูเลยหนูชอบผู้ชายเรียบร้อย
เอาดีๆพี่ไม่ค่อยยุ่งกับผู้หญิงคนอื่น
จำได้ Motoplaza ไปดูอยู่
ใครอ่ะ ก็พี่โมโต
เอาป้าเลยพี่ ปารถ เอาป้าไหนพี่
ก็ยังปาดกันได้เนาะ
ทุกปีเลยนะ
จริง
คนซ้อนอ่ะ
เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยเนี่ย
รอดูคลิปอยู่นะ
พี่ขอแป้งหน่อยดิไปนิดนึง
โอ้ย
<laughs> ไปกันต่อ อุ้ยทำไมคันนี้มันขาวๆ
โอ้ยมีคนเล่นน้ำเย็น หนาว
โอ้โห เขาก็เล่นกันสุดเนาะ
นู่นนู่นพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชาย
อันเนี้ยเบรกแล้วเบรกแล้วเนี่ย
เอา TikTok เอา TikTok อะไรเขาถ่ายแฟนเขา
อ้าว เราต้องแวะเติมน้ำก่อนตอนเนี้ย
เอ้ย โกโก้โกโก้
และตอนนี้ฝนมันตกอ่ะโอ้โห เละตุ้มเป๊ะบอกเลย ฝนตกเละตุ้มเป๊ะ
ปกติพี่เล่นสงกรานต์แถวนี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ปกติพี่เล่นแถวนี้แหละพี่อยู่คลองสามข้างหน้านี่เอง
อ๋อ
แล้วปกติเราเป็นคนแถวไหนอ่ะ
ปกติหนูก็เล่นแถวเนี้ยแหละ
อ๋อเล่นแถวนี้โอ้ เล่นทุกปีไหมอ่ะ
หนูก็เล่นทุกปีแล้วทำไมหนูไม่เคยเจอพี่
โอ้โห โอ้โห หนาว โอ้โหแล้วสเปคเราเป็นคนยังไงอ่ะลืมถามเลย
หนูชอบผู้ชายขี่ Bigbike พี่
ชอบผู้ชายขี่ Bigbike โอ้โห
มันเท่ดี
ตรงตีม รับน้ำมนต์หน่อยรับน้ำมนต์หน่อย
เหมือนชุบแป้งทอดทั้งตัวตอนนี้ โอ๊ยสู้ไม่ไหว
เอ้ว
กลับแล้วเหรอพี่
ยังไม่กลับ
กลับก่อน รถเท่าไหร่พี่รถเท่าไหร่
แปดล้าน
โอ้เท่าไหร่นะ
เป็นล้าน
เท่าไหร่แปดล้านโอ้ถูกเลย
เปียกยังเปียกยัง
ไม่เปียกเท่าไหร่พี่ชิว
แล้ววันนี้เราไปไหนต่อไหมอ่ะ
หนูว่าจะไปเที่ยวข้าวสารต่อพี่
อ๋อไปไปกับใครอ่ะ
ไปกับเพื่อนค่ะ
อ๋อเพื่อนผู้ชายผู้หญิงอ่ะ เพื่อนผู้ชายผู้หญิง
เพื่อนผู้หญิงพี่จะไปกับหนูไหมล่ะ
มีพอจะมีที่ว่างอีกสักหนึ่งที่ไหมอ่ะ
โอ้ยเหลือเยอะเลยพี่
โอเค แล้วถ้าพี่ไปด้วยได้ไหม
พี่จะไปจริงอ่ะ
<laughs> ถ้าน้องให้ไปพี่ก็ไป เดี๋ยวตอนนี้เราวนไปที่หมู่บ้านเรานะทุกคนเออเดี๋ยวก็ไปจบงานเอ้ยไปปิดคลิปไปปิดคลิป ไปครับทุกคนไปกันต่อ โอ้โหทุกคนคนเยอะมากอ่ะ
มีเราคนรู้จักเต็มเลย
จริงเราเป็นคนดังเหรอเนี่ย พี่น้องหมาด้วย
เอาหมาเล่นน้ำ
นะเบิ้ลนิดนึงผมก็เบิ้ลให้นิดนึงอ่ะนิดคือนิดจริงๆอ่ะ
โอ้ยข้างหน้าเขาเล่นแรงนะ สู้ไม่ไหว สู้เปล่า
ไปดีกว่า
ไม่สู้แล้วยอม
อันนี้เดี๋ยวแวะไปบ้านพี่แป๊บนึงได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวแวะไปบ้านพี่แป๊บนึงได้ไหม
บ้านพี่อยู่แถวไหน
บ้านพี่แถวนี้แหละ
ไปทำอะไรพี่
ไปเอาของอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ได้พี่
ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
โอเค อันนี้เดี๋ยวแวะไปล้างตัวแป๊บนึงเนาะ
ได้ได้
โอเค ฮ่าฮ่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ก่อนที่จะไปส่งน้องนะครับเป็นไงบ้างถามความรู้สึกหน่อยวันนี้ไปเล่นกับพี่มา
ก็สนุกดีค่ะ เป็นคนดังหนึ่งวัน
<laughs> เป็นไงบ้างเมื่อกี้มีคนเรียกเต็มเลยนะ
ใช่ติดตามชีวิตคนดัง
<laughs> คนเรียกผมเต็มเลยทุกคนแล้วก็แบบว่าก็ขอบคุณที่จำกันได้นะถึงถึงแม้เราจะอยู่ในสภาพนี้นะครับอันนี้น้องติดตามพี่มาอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ติดตามพี่อยู่ แฟนหนูก็ติดตามพี่
เอามีแฟนแล้วเหรอ
เอ้ย ไม่มี พี่ไม่มี
อืมตกใจ โอเค <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้แจกวาร์ปหน่อยเราแจกวาร์ปก่อนจากกันไป
ว้าวไอจีนะคะ p a r t y dot underscore dot y
โอเคจ้าบ๊ายบาย